อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็กลับมาอยู่กับจันอ๋องเหมือนเดิมกันอีกแล้วนะครับนะวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับอยู่ในเกม The Walking Dead All-Star นั่นเองนะครับนะวันนี้วันลอยกระทงด้วยนะครับใครที่ออกไปลอยกระทงก็ให้ระมัดระวังตัวกันด้วยละกันเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับจะไม่น่าจะยาวมากนะครับก็คือจะเป็นคลิปสรุปในส่วนของตัวละครสี่ตัวที่เราสามารถเลือกได้นะครับจากกิจกรรมการจัดการเมืองนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยนะครับอาจารย์ได้เคยทำในส่วนของตัวคลิปสรุปไปแล้วนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถโดดเด่นอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมก็สามารถไปดูได้ในช่องอาจารย์เลยนะครับทั้งสี่คลิปนะครับตรงส่วนนี้นะอ่ะวันนี้จะมาสรุปให้ฟังว่าทั้งสี่ตัวเนี่ยนะครับในรอบนี้เนี่ยเราควรจะเลือกตัวไหนมาใช้งานดีนั่นเองนะครับผมก็มีด้วยกันสี่ตัวสี่ฝ่ายเลยนะครับเบต้านะครับยูจีนแอนเดรียแล้วก็กีเดียนนั่นเองนะครับนะสำหรับตรงนี้นะถ้าเราดูจาก tier ก่อนนะกันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับอาจารย์เนี่ยมองว่านะครับเราดูก่อนว่าทีมเราตอนนี้เราอยากปั้นตัวไหนแล้วเราขาดตำแหน่งอะไรนะครับเพราะว่าทั้งสี่ตัวเนี่ยนะครับตำแหน่งค่อนข้างที่จะต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับตัวเบต้าเป็นแท้งครับเบต้าเป็นแท้งนะครับยูจีนเป็นสายสนับสนุน support นะครับแอนเดรียก็เป็นสาย ranger ตัวโจมตีนั่นเองและสุดท้ายกีเดียนเป็น warrior สายโจมตีระยะประชิดนะครับแต่ถ้าดูแล้วเนี่ยตัวไหนที่น่าใช้ที่สุดนะครับตอนนี้อาจารย์มองว่าอยู่ที่สองตัวก็คือตัวเบต้าและก็ยูจีนั่นเองนะครับผมตัวเบต้าอย่างที่ได้ทำคลิปไปนะครับเบต้าจะเป็นตัวแท้งที่สามารถสะท้อน damage กลับไปยังศัตรูได้นั่นเองเพราะงั้นเนี่ยยิ่งศัตรูตีแรงมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งสะท้อน damage กลับไปแรงมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นตัวแท้งที่สามารถใช้งานได้ดีเลยนั่นเองนะครับสำหรับเบต้าตอนนี้ถือว่ามาแรงมากตีแรงตีกลับไม่โกงนะครับนะสำหรับยูจีนครับนี่ก็เหมือนกันเป็นตัวตึงเลยนะครับสำหรับสาย support นะครับมาแรงแซงเกรนเลยก็ได้ได้นะตอนนี้นะครับด้วยความสามารถในการที่จะโยนกระเป๋าเพื่อฮิวเพื่อนหรือแม้กระทั่งของดีอย่างหุ่นไล่กาที่สามารถดึงความสนใจศัตรูนั่นเองนะครับได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าถ้าณสี่ตัวนี้นะเวลานี้นะครับอาจารย์มองว่าเบต้ากับยูจีนเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับนะแต่ถ้าเลือกไปแล้วเนี่ยก็ควรที่จะเอาไปอัพให้ถึงขอบแดงเพื่อสามารถที่จะปลดอุปกรณ์ส่วนตัวให้สามารถนำมาใช้งานได้นั่นเองนะครับผมนะถ้าไม่ปลดก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่แต่อาจจะไม่ยังไม่เก่งมากนั่นเองอย่างที่บอกไปนะครับนะตัวเบต้าเนี่ยถ้าปลดแดงแล้วบวกเยอะๆเนี่ยนะครับยิ่งอมตะได้นานและตีได้แรงนั่นเองสะท้อนได้แรงนะครับยูจีนเนี่ยก็ซับทั้งหุ่นไลกาถึกแล้วก็สามารถฮิวได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับตัวต่อมานะครับถ้าสองตัวนี้เราถือว่าเทพไปแล้วก็อาจจะลองลงมาเป็นในส่วนของตัวแอนเดรียก็ได้นะครับแอนเดรียก็เป็นสายโจมตีระยะไกลที่สามารถที่จะยิงศัตรูให้ stun นะครับสามารถขัดจังหวะได้อย่างดีเลยทีเดียวนั่นเอง แล้วก็ยิงได้แรงมากด้วยนะครับแอนเดรีย นะครับนะตรงนี้เลยนะครับ และสุดท้ายคือกีเดียนครับ กีเดียนก็อยากจะยังไม่ค่อยเด่นมากเท่าไหร่นะครับเรื่องของการผลักศัตรูให้กระเด็นแล้วก็ทำให้ศัตรู stun เนี่ยถ้าศัตรูข้ามในส่วนของที่กั้นมานั่นเอง นะครับผมนะตรงนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ย ทั้งสี่ตัวเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่แตกต่างกันเลย เราก็ดูว่าทีมเราเนี่ยขาดตัวอะไรอยู่นะครับก็เลือกตัวนั้นไปใช้ในการอัปเกรดหรือว่าไปจัดทีมสามารถใช้งานได้ตรงตามความต้องการนั่นเองนะครับผมนะ เบต้านะครับยูจีนแอนเดรียหรือว่ากีเดียนนั่นเอง นะถ้าจะนับเลยง่ายง่ายๆตอนนี้พรุ่งนี้อาจารย์จะเลือกตัวยูจีน อาจารย์จะเอายูจีนของมาขึ้นขอบขาวให้ตัวยูจีนของอาจารย์นั่นเอง นะครับนะรองลงมาก็อาจจะเป็นเบต้าแอนเดรียแล้วก็กีเดียนตามลำดับนะครับนะ อย่างที่บอกครับแต่ละคนมีทีมต่างกันก็อาจจะดูว่าเราต้องการเอาตัวไหนไปเสริมพลังให้มันแข็งแกร่งขึ้นมากนั่นเองนะครับผมนะตรงส่วนนี้นะครับนะเพราะงั้นเนี่ยอย่าพลาดกันนะครับตอนนี้กิจกรรมก็เหลือแค่อันนี้อันเดียว สำหรับใครที่ยังส่งค้นหาร่วมไม่ครบต่างๆนะครับพยายามทำให้ครบกิจกรรมเหลืออีกเก้าวันยังมีเวลาอยู่นะครับนะตรงส่วนนี้ถือว่า ได้ของดีนะพรุ่งนี้ได้ทั้งของเนี่ย ได้ตั๋วสุ่มอะไรต่างๆนะครับตรงนี้พยายามอย่าพลาดกัน นะครับนะอ๋อแล้วก็วันนี้มีส่วนของตัวกิจกรรมคำสัญญาเพิ่มเข้ามานะครับตัวนี้นะครับนะรู้สึกว่ามันจะได้ตั๋วเลือกด้วยนะครับแต่อาจารย์จำไม่ได้ว่ามันได้ตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูให้แล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาไหนๆก็มาแล้วเนาะ อ่าน่าจะอยู่ในประกาศนะครับสำหรับตัวกิจกรรม กิจกรรมนี่บันทึกการอยู่รอดใหม่คำสัญญาส่วนที่สองนะครับ ของรางวัลจะเป็นตั๋วเลือกนะครับอ่ามีเกรนโคอี้แอ็กเซลลอล่าและก็ตั๋วเลือกตามฝ่ายอีกห้าใบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าถามอาจารย์นะครับสี่ตัวนี้เลือกตัวอะไรนะครับเกรนโคอี้แอ็กเซลหรือว่าลอล่า อาจารย์เลือกเกรนอยู่แล้วนะเพราะว่าน่าจะเอาไป support ได้ดีนะครับตรงส่วนนี้นะของเกรนนะครับนะ ส่วนตัวอื่นๆอย่างที่บอกไปครับก็อาจจะลองดูก็ได้ว่าตัวไหนเหมาะนั่นเอง นะครับนะตัวอื่นๆนี่จะมองว่าธรรมดาเนาะ หรือว่าจะเลือกเอาไปเสริมเพื่อใช้ในการลงตัวหอของแต่ละฝ่ายตัวป้องกันหอแต่ละฝ่ายนั่นเอง ก็สามารถเลือกได้นะครับแต่ว่าถ้าตรงนี้อาจารย์เลือกเกรน เพราะเป็นตัว support ที่ใช้งานได้ดีที่สุดณเวลานี้พอๆกับยูจีนเลยที่แซงมาอย่างแรงเลยนั่นเองนะครับผมนะอ่ะก็ถือว่าแถมกันไปนะครับนะสำหรับตัวกิจกรรมสองอันณวันนี้นั่นเองนะครับจัดการเมืองก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกไปครับเบต้ายูจีนแอนเดรียก็กีเดียนนั่นเองเลือกเอาตามสะดวกเลยนะครับส่วน ไอกิจกรรมคำสัญญาก็เลือกเกรนแล้วกันถือว่าเป็นตัวที่น่าเลือกมากที่สุดแล้วกันนะครับผมนะอ่ะยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสั้นๆไม่ยาวมากนะครับยังไงก็ก่อนจากกันเหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันนั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวไว้ จะมารีวิวตัวละครต่อๆไปให้ครบแล้วกันนะเพราะว่าเพิ่งมีตัวละครใหม่มานะวันนี้โบรดี้เลยนั่นเองยังเปิดไม่ได้เลยตอนนี้อาจารย์เลยดอง ทองกับ ดองตั๋วไว้หน่อยนึง นะครับก็เดี๋ยวไว้ว่าจะเก็บให้สักครบร้อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็มาเปิดดูกันแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับนะอ่ะ โอเควันนี้อาจารย์คงต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ